ที่วัดป่าอำปึลนะคะวันนี้ยกช่อฟ้าค่ะ สาธุสาธุนะคะ
ร่วม ร่วมเป็นพญานาค ไม่ใช่ร่วมเป็น ดูสิกลุ่มนางฟ้าร่วมเป็นพญานาค
ร่วมเป็นพญานาคตัวที่แปดร่วมสร้าง
จะเป็นก็เป็นเลือดแต่จะร่วมบุญด้วยแต่ไม่เป็นพญานาค
หลวงพ่อบอกว่า
กลุ่มนางฟ้าร่วมเป็นเจ้าภาพ
บอกแล้วว่าอย่ามาเอ๊ะ หลวงพ่อบอกว่าแล้วว่าอย่ามาเอาฝนมาด้วย
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
มอง จ๋าโอ้
ร่วมร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพญานาค
ขอโทษมองไม่เห็น สายตา
ตัวที่แปดบนเจดีย์ ร่วมร่วมเป็นเจ้าภาพไม่ใช่ร่วมเป็นพญานาค
ในความเร็วไงความเร็ว
เอาใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพ พญานาคตัวที่แปด บนเจดีย์มุทิตาประชานาถ